พร้อมถูนะทำความสะอาดนะ จับนี่จับนี่ จับเลยถูถูฝุ่นนะ ถูไปเลยยิ้มใหญ่เลยเก่งมากช่วยทำงานบ้านโอ้ถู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 โอ้ เอา โอ้เก่งอ่ะสองมือสองมือเก่งมากอ่ะพร้อมทำเองครับจับสองมือแล้วพร้อมก็ไถไปเลยลูก
เก่งอ่ะสองมือสองมือ สองมือ สองมือไหลไหลไหล
โอเคถ่ายไปค่อยๆถ่ายไปนะ โอเคเก็บฝุ่นเก็บฝุ่นไม่จับตรงนั้นลูกไม่จับตรงนั้นว้าย จับตรงหน้า
เตรียมตัว
เออเก่งโอ้ยอย่างนั้นแหละโอ้โหทำเป็นแล้วนะโอ้โหทำเป็นแล้วนะโอ้โห โอเค โอ้โหโชว์พร้อมหน่อยพร้อมทำได้แล้ว
สะอาดสะอาดเลย
ดูตรงนี้หน่อย ดูตรงนี้หน่อย จะขี่เลยเหรอ โอ้ยโอ้ขี่เลยเหรอโอ้ อ๋อไม่ได้ถืออย่างโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อ่ะลุกขึ้นมา
อุ้ยฝนตก ไม่โซซันโซเซ โอ๊ยไม่รู้จะไม้จะฟาดหัวลูกฉันหรือว่า พื้นจะสะอาดก่อนเนาะลุกขึ้นมาก่อน โอเคลุกขึ้นมาก่อนโอเคแล้วเขาก็เอาลง โอเคอ่ะทำอ่ะถูถูถู ถูเออถูไปเลย เอ้โอ้โหถูไปเลยโอ้โห ถูยังไงให้เศษขนมปังจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งได้
สะอาดยังค่ะแล้วก็เก็บ สะอาดไหมครับ เอาเก็บเก็บไปเก็บ
บาย
มาขอครับ
เออ
โอ้จุ๊บด้วย
บายด้วย